พร้อมรับลูกค้ามากจ้า บ้านบลูเมาเทนนะคะ สี่ห้องนอนนะคะ มี bean bag มีเก้าอี้รอนะคะต้อนรับลูกค้า บ้านกว้างมากนะคะ เอเจนต์ส่งลูกค้ามาได้เลยนะคะ บ้านสวยตรงปกนะคะ มาดูห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็โอ้ยเตียงใหญ่บึ้มนะคะ ห้องน้ำก็มีอ่างอาบน้ำจ้ะนะคะ มีทีวีด้วยห้องนี้นะคะ สวยมาก ครัวจะอยู่มุมนู้นนะคะ โอ้ยสระว่ายน้ำน่าเล่นมาก ห้องหนึ่งห้องนี้นะคะ ห้องนี้ก็มีอ่างอาบน้ำห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนี้ เปิดแล้วก็จะเจอสระ ดีตรงเนี้ยแหละ ชอบตรงเนี้ย เปิดแล้วก็เจอสระนะคะ เปิดแล้วก็เจอสระเลยนะคะ สวยน้ำใสน่าเล่น วันนี้ลูกค้าใครเข้านะคะ วันนี้ลูกค้าใครเข้าสวยมากเลยนะคะ มาเตรียมบ้านรอนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะสนุกนะคะ ใหญ่มากๆนะคะ โต๊ะสนุกแกรนิตใหญ่มากๆ แล้วก็อีกห้องหนึ่งนะคะ เตียงเดี่ยว ห้องน้ำในตัว ห้องนอนนี้จะใช้ห้องน้ำร่วมกับห้องรับแขกล็อกไว้ นี้อีกห้องหนึ่งห้องที่สี่จะใช้ห้องน้ำรวมกับห้องรับแขกนะคะแป๊บหนึ่งนะล็อกอยู่นะคะล็อกอยู่ เปิดตรงไหนเอ่ยอ๋อมีคนอยู่หรือเปล่า